เรียบร้อยมีสไนป่ะตัวนี้ มีมึงเจอกูแน่ มึงเจอกูแน่ซ่า เรียบเว้ยเว้ย เผาสอง ดีนะโยนไอ้เรดาร์นั้นพอดี เอาละครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับก็อยู่กับเกม Call of Duty Modern Warfare ในภาคที่ 3 กัน เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาเล่นปืนลูกซองกระบอกใหม่นะครับ ก็คือเจ้า ตัวนี้จำชื่อปืนไม่ได้ละreclaimer 18 นะครับ เป็นปืนลูกซองที่มาใหม่ในซีซั่นนี้นะครับ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวปืนตัวนี้มันจะมีความพิเศษก็คือมันจะสามารถยิงได้ 2 โหมดนะครับก็คือโหมดแรกเนี่ย จะเป็นในโหมดของ ตัวนี้ การยิงกึ่งอัตโนมัติก็คือลูกซองยิงทีละนัดธรรมดาเลยแล้วก็โหมดที่ 2 ก็จะเป็น pump action นะครับก็โหมดนี้ก็ จะยิงรัวขึ้นมาหน่อยแล้วก็ กระสุนเนี่ยก็จะแคบลงนะครับเดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวไปให้ดูใน สนามฝึกยิงนะครับ อันนี้เป็นโหมดธรรมดานะครับ ดูเป้าจะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็น pump action เป้าจะเล็กลงนะครับอันนี้เป้าจะเล็กลงขนาดไหนมันก็ขึ้นอยู่กับของแต่งที่เราใช้ด้วยนะครับ อันนี้เรียกได้ว่ายิงไกลได้ดีมาก แล้วก็ pump action ล่ะ ไม่ใช่อันนี้คืออัตโนมัติธรรมดา วงเป้าก็จะใหญ่ขึ้นนะครับการกระจายกระสุนเนี่ยก็จะเยอะมากกว่าตัว pump action นะครับแต่โดยส่วนตัวเนี่ย จากที่ผมได้ไปลองเล่นมาสักพักแล้ว ผมแนะนำให้ใช้โหมดธรรมดาจะดีสุดนะครับก็คือโหมดนี้แหละยิงทีละนัดยิงอัตโนมัติธรรมดานะครับดีสุดละ ส่วนเจ้าโหมดเนี่ย ไอ้ pump action เนี่ยเล่นยากมากนะครับเพราะว่า <laughs> ถ้าจะเอาศัตรูให้ตายเนี่ยคือ คุณต้องยิงให้แม่นที่สุดนะครับเพราะว่าดู เฉียดนิดเดียว เฉียดนิดเดียวคือ ไม่โดนเลยนะครับคือ ยังไงก็แนะนำให้ เล่นโหมดนี้ดีที่สุดนะครับเพราะว่าเวลาเจอตรงศัตรูในบ้านเนี่ยมันเล่นง่ายกว่าเยอะนะครับ เดี๋ยวเราไปดูของแต่งที่ผมใช้กันนะครับ เริ่มจากตัว จากฝั่งขวาก็แล้วกันพานท้ายผมใส่เป็นตัวนี้ตัดออกเลยไม่ใส่พานท้ายนะครับก็เพิ่มความคล่องตัวขึ้นมาเยอะเลยนะครับ แล้วก็ชิ้นต่อมาจะเป็นเลเซอร์ผมใส่เป็นตัวนี้ tac laser นะครับก็จะช่วยในเรื่องของการยิง hip fire นะครับ ส่วนนี่กระบอกปืนผมใส่เป็นตัวนี้ ตัวนี้ก็จะได้ในเรื่องของหลอดความจุกระสุนที่มากขึ้นนะครับแล้วก็ระยะยิงไกลขึ้นแล้วก็การควบคุมปืนที่ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ต่อมา ปากกระบอกปืนผมใส่เป็นโช้คไบซันตัวนี้นะครับก็จะทำให้วงกระสุนเนี่ยแคบลงการกระจายกระสุนของลูกซองเนี่ยแคบลงนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายผมใส่เป็นกระสุน Dragon Blade ไปนะครับก็จะเป็นกระสุนไฟนั่นเอง โอเคเดี๋ยวสำหรับปืนลูกซองใหม่กระบอกนี้เดี๋ยวผมจะ เอาไปลองใน multiplayer ให้ดูก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะไปลุยใน Warzone กันต่อ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับ เฮ้ยไม่ตายได้ไงวะ ทำอะไร เอ้า เฮ้ยโดนผมด้วยเหรอ เอา <laughs> ต่างคนต่างยิงไม่โดน โอ้โหเน็ตผมปิงหนักมากเลยนะ โอ้โหเป่าไปสองครับผมเย็ดขี้ เกือบตายเหมือนกันผมเมื่อกี้ อุ๊ยระเบิด นี่ฮะมันยิงค่อนข้างยากนะครับใกล้ๆ เปลี่ยนดีกว่าไม่ไหว มันมี perk กันระเบิดว่ะ โอ้โห perk ที่มันโกงอย่างวะ สงัดแก้แค้น อุ้ย มัน spawn แบบนี้เลยเหรอ ว้าย โอ้ยตกใจหมด เอาเพื่อนอีกแล้ว เก็บไปสอง เก็บหนึ่งเด้ คิวขึ้นหนึ่ง <laughs> กูเลือกไม่ถูกกูจะยิงตัวไหน โอ้โหเดี๋ยวผมเอาไอ้นี่ออกดีกว่า กระสุนแล้ว Dragon Blade อ่ะเดี๋ยวใส่กระสุนธรรมดาไปเลยลองดูดิ เรียบร้อยมีสไนป่ะตัวนี้ มีมึงเจอกูแน่ มึงเจอกูแน่ซ่า เรียบเว้ยเว้ย เฮ้ย อย่า กูไปละ ทำเพื่อนเราหรอ ทำเพื่อนเราหรอ เกือบตาย ไล่ล่า เรียบร้อย3 รุม 1เป็นไงล่ะ อ้อม ใครปูพรมมา โดนไฟกูคอกตายเป็นไงล่ะมึง แล้วเพื่อนผม <laughs> อยู่นี่ตรงนี้กันตั้งหลายคนไม่ขึ้นมาเช็คบนบ้านกันเลยเหรอ เฮ้ยมี2คนข้างล่าง <laughs> เผา2ดีนะโยนไอ้เรดาร์นั้นพอดีมันเห็นพอดีฝั่งนู้นอีกเฮ้ย โยนไว้ก่อน อยู่ไหนวะ ฝั่งนู้นเหรอตรงข้ามแน่ กระสุน บัง มันอยู่ตรงนี้นะ ยัดไปอีกหนึ่ง กระสุนหมด วางไว้เลย เข้ามามึงโดนแน่ เคาน์เตอร์ UAV ใส่กรอกนะครับตอนนี้ ข้างนอกนี่มันเดือดจริงๆมันปูอันนี้มา มันปูพรมมา ชิบหายแล้วเหลือตัวเดียวผมเนี่ย เกือบนะเกือบนะ ไม่เป็นไรเกาะผมเยอะตอนนี้ โอเคเพื่อนจัดการละ ส่วนตรงนี้ เอาไงดีวะ อะไรอะตายเฉย อ๋อมันขึ้นไปอยู่หลังรถบรรทุก เอาไงดีวะผมอะ อยากไปหาเพื่อนฝั่งนู้นมากเลย แต่ติดที่ว่ามันมีพวก ตรงนี้ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับนั่นไงเกือบ โอเคเรียบร้อย สวยเพื่อน ลงมาช่วยทันพอดี อุ้ย <laughs> มันสองตัวนี่ว่ะเพื่อนจัดการจัดการ ข้างในข้างในข้างในมัวแต่ตามไม่นั่นโอ้โหเรียบร้อยครับน็อก น่าจะจบพอดีโอเคอันดับ3ก็ประมาณนี้ครับสำหรับลูกซองกระบอกใหม่ก็เรียกได้ว่า โหดในระดับหนึ่งเลยนะครับก็ สำหรับใครที่ชอบนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ